มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปนะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่าโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ เชื้อแพร่ระบาดจะเริ่มซาไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าโรคซานะฮะ มันซาไป แต่ก็ยังมีความหวาดระแวงอยู่ว่าจะกลับมารอบที่สองไหมนะครับ
<chuckles> อืม
บางคนก็จังหวัดจังหวัดนี้ก็กาดตกแล้วนะครับ เริ่มไม่สวมหน้ากาก
อืม
ก็เลยทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนี้รู้สึกว่าไม่สบายใจครับ ล่าสุดนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ประกาศเลยครับ ถ้าเผื่อคนใดที่ออกจากบ้านและไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ จะโทษโดนโทษปรับอย่างแรงครับ ใช้ยาแรงเลยครับปรับ
โอ้โฮ
ตัวเลขไม่น้อยนะฮะ เรียกว่า
สองหมื่น บาททีเดียว
สองหมื่นบาทเลยครับ นี่ทางด้าน Manager ออนไลน์เขาประขึ้นหน้าหนึ่งเลยครับ
อืม
บอกว่าประมาทกันเกินไปเมืองน้ำดำนะฮะ ใช้ยาแรงประกาศไม่สวมหน้ากากปรับจริง สองหมื่น บาทครับ โอ้โห แสดงว่ามีคนที่ไม่เคารพกับกฎกติกานี่น่าจะจำนวนมากครับ
อืม
จนทางผู้ว่าทนไม่ไหวครับ
ครับ
อ่ะ เราไปดูกันนะฮะ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานมาอย่างกระท่อนกระแท่นอย่างเมื่อวานนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนายชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับ เออ แต่ก่อนเขามีคนชื่อธวัชชัยนะ ผอ.ธวัชชัยพันนิกุล อันนี้นายชัยชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน คือเขาใช้อักษรย่อเลยนะฮะ เป็นผผวจเลย จริงๆแล้วการเขียนข่าวจะต้องเขียนคำเต็มก่อนนะฮะ ต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน อันนี้คือเขียนอักษรย่อเลย ได้ลงนามในประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์เรื่องให้ทุกคนในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์สวมหน้ากากครับ เป็นฉบับที่ห้าแล้วครับ เป็นคำสั่งของฉบับที่ห้าแล้ว
อืม
ลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเนื้อหาของประกาศนี้ก็ระบุว่าเนื่องจากว่าพี่น้องป้องปายนี่ครับจำนวนมากครับ ไม่สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยครับ
อืม
เป็นการฝ่าฝืนประกาศของจังหวัดกาฬสินธุ์ฉบับที่สี่ ซึ่งยังคงมีผลบังคับมีมีผลบังคับใช้อยู่นะ แต่ว่าคนไม่ปฏิบัติตามครับ ซึ่งการที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนี้ก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะอาจจะเป็นเหตุทำให้โรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดออกมาได้ครับ พอเป็นอย่างนี้ครับทางด้านจังหวัดกาฬสินธุ์โดยคณะกรรมการควบคุมโรคจึงมีประกาศให้ภาครัฐ ภาคเอกชนและก็ประชาชนทุกคนในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากเคหสถานนะครับ โดยผู้ฝ่าฝืนนะครับ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเผื่อบังเอิญว่าประกาศคือให้ทุกคนออกจากเคหสถานนะครับ
จะต้องใส่
ต้องสวมหน้ากากอนามัยแต่ไม่ไม่ระบุโทษทีนี้ครับ ถ้าเผื่อเกิดไปปรับนะครับทีนี้ครับศาลไม่ให้ปรับนะครับ เพราะว่าในคำสั่งศาลในคำสั่งของจังหวัดไม่มีว่าโทษปรับนะครับ อันนี้ต้องประกาศชัดเจนอย่างเช่นอุบลเรานี่เกิดบอกว่าปรับไม่เกิน
อืม
ห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
แล้วไปปรับ สองหมื่น ไม่ได้อีกนะเนี่ย
ไม่ได้ <chuckles>
เพราะว่าคำสั่ง เพราะว่าคำสั่งของแต่ละจังหวัดนี้คือไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ไม่เหมือนกัน อันนี้คือกาฬสินธุ์เขาหนักเลยครับ ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทครับแสดงว่าจะปรับหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ อันนี้เป็น
บาท เก้าสิบ สตางค์ก็ได้ครับ ไม่เกิน สองหมื่นบาท
หรือหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะครับ
หรือจะเปิดปรับสองสลึงก็ได้ครับ
<chuckles>
ก็ไม่ได้อีก ก็ไม่มีปัญหาอีกครับผม
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นข้อมูลของแต่ละพื้นที่ใช่ไหมครับที่
ใช่ เป็นคำสั่ง
อ่าเป็นคำสั่งแต่ละพื้นที่อย่างศรีสะเกษที่ผ่านมา
ของแต่ละพื้นที่จะเหมือนกัน
เคสนี้ก็ศาลไม่สั่งฟ้องเพราะว่าจังหวัดไม่ประกาศ
เอ่อ คือศาล คือจังหวัดประกาศเพียงแค่ว่าให้สวมหน้ากากแต่ไม่มี
อืมแต่ไม่ปรับโทษ
แต่ว่าไม่มีคำสั่งว่าถ้าเผื่อไม่ ถ้าเผื่อไม่ใส่แล้วจะมีโทษปรับ
อืม
เพราะฉะนั้นทางด้านศาลฎีกาก็เลยจะต้องมีการปรับคำเนี่ยเหตุจากจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับผู้พิพากษาจังหวัดศรีสะเกษครับเป็น
อ่าครับ <chuckles>
case study ครับทำให้ประธานประธานศาลฎีกาต้องเรียกประชุมด่วนครับ
อืม
บอกว่าหมวดจังสี่คำสั่งจากวัดมีความหมายได้ฟ้าฟ้าฟ้าปรับปรุง
ครับ
พิพากษาใหม่ว่าท่านแบบนี้ป่วนได้ว่าท่านโอ้ยจะไม่เราซื้อว่าท่าน <laughs> นะครับบ่ถามทางจังหวัดเขาเบิ่งว่าท่าน
ยึด ยึดต่างจังหวัดมา
<laughs> นะครับเนี่ยทางด้านจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นปัญหาครับเขาก็เลยมีการปรับบอกว่าต้องคือคำสั่งของจังหวัดนี้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับผม
อืม เอ่อ ครับ
นะฮะทางด้านแนวทางของศาลจะต้องเป็นไปตามคำสั่งไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าศาลตัดสินอย่างหนึ่ง แล้วก็จังหวัดประกาศอีกอย่างหนึ่งทีนี้ครับแต่ต้องมีข้อแม้ว่าจังหวัดจะต้องมีคำประกาศชัดเจนว่าปรับไม่เกินเท่าไหร่ครับ
อืม ประกาศ อืม ครับ
ทางนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าที่บริเวณมุกด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่ากาฬสินธุ์นะครับพร้อมกับนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าครับและก็นายจารึกหลับประเสริฐรองผู้ว่านะฮะและก็ทางด้านนายธวัชชัยผู้ว่าชื่อชัยธวัฒน์แต่ว่า ปลัดจังหวัดชื่อธวัชชัยครับ
โอ้โฮ
โอ้ยเข้าใจ
สลับกันเลยนะเนี่ย <chuckles>
<laughs> ผู้เป็นลูกน้องก็จะงงอยู่แน่นอน
<chuckles> อย่าเรียกผิดนะ <chuckles>
ว่าท่านท่านปอธวัชชัยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปอใหญ่เนี่ยท่านปอท่านปอธวัชชัยรอดงามครับและก็นายแพทย์อภิชัยลิมานนท์ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์และก็นายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์นะฮะผอ.โรงพยาบาลกาฬสินธุ์และก็ส่วนราชการยังมีการมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด
เออ
สิบเก้า จำนวน สองพัน ชุดจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนนะครับจากนั้นทางด้านท่านผู้ว่าชัยธวัฒน์ก็เป็นประธานในการปล่อยแถวจุดตรวจตามมาตรการผ่อนปรนในระยะที่สองจำนวน สี่ จุดนะครับจุดที่หนึ่งก็ห้างสรรพสินค้าโดยศูนย์บริหารโดยศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับกาฬสินธุ์จุดที่สองก็ร้านอาหารนะครับจุดที่สามนี่ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตจุดที่สี่ก็เป็นโรงแรมและก็สถานที่ออกกำลังกายนะครับนี่ก็มีการมอบไปนะครับโดยทางด้านนายชัยธวัฒน์เนียมสิรินะผู้ว่าก็บอกว่าตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองได้บูรณาการระหว่างกองกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองและก็เจ้าที่สาธารณสุขในนามของศูนย์บริหารสถานการณ์และก็ศูนย์ปฏิบัติการโดยกระจายกำลังตรวจพื้นที่ทั้งหมดสี่จุดดังกล่าวเพื่อให้แต่ละคณะได้มีการตรวจเยี่ยมการเปิดให้บริการตามมาตรการผ่อนปรนในระยะที่สองและก็มีการทำการประชาสัมพันธ์การใช้แอปพลิเคชันไทยชนะครับซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับห้างร้านและก็ลูกค้าที่จะสามารถบอกสถานะความหนาแน่นของของคนในร้านค้าที่มาลงทะเบียนบนเว็บเป็นการช่วยลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ให้มีคนมาร้านจำนวนแออัดจนเกินไปครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านหน้าตาท่านผู้ว่านิดหนึ่งนะฮะว่าหน้าตาของท่าน
ครับ
เป็นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะผู้ว่าชัยธวัฒน์นะส่วนปลัดชื่อว่าธวัชชัยครับ
ธวัชชัยนะครับ
นะครับ
<chuckles>
<laughs> ชื่อแปลก <laughs> เออรู้สึกเสื้อกั๊กแบบนี้หลายจังหวัดนะมีการ
อืม ครับ
สวมกันนะเสื้อกั๊กแบบนี้เนี่ย
เกือบ เกือบทุกหน่วยงานแล้วครับ
เออ
เกือบทุกหน่วยงาน <chuckles> ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้กลายเป็นเสื้อกั๊กกระแสนิยมสีดำแล้วก็มีโลโก้นี่นะ
ครับ
เป็นเสื้อกั๊กนะฮะรู้สึกทุกจังหวัดเลยนะทำคล้ายๆกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับทางด้านท่านผู้ว่าเองก็ บอกว่านะครับอยากจะให้พี่น้องป้องปายนะครับปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะฮะตามหลักและก็มาตรการที่ออกมานะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับ ข้อกำหนดของภาครัฐอย่างเคร่งครัดครับอย่างหากยังคงมีสถานการณ์สถานประกอบการบางรายที่ยังคงปิดกิจการเนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมและก็แนวทางของการดำเนินธุรกิจให้สอดรับกับมาตรการที่ภาครัฐกำหนดนะครับอย่างเช่นศูนย์การค้าที่โคราชนะครับ
อือฮึ
สี่ศูนย์การค้าใหญ่ครับปรากฏว่าเดิมทีนี่คือเปิดได้เพียงแค่สามศูนย์การค้าส่วนคลังพลาซ่าซึ่งเป็นของท้องถิ่นนะครับปรากฏว่าจังหวัดดูมาตรการ แล้วไม่เหมาะสมครับไม่ให้เปิด
อืม
ต้องไปปรับมาตรการใหม่ครับเพราะว่าของเซ็นทรัลของ เทอร์มินอลสองหนึ่งเขาคนอื่นเขานี่คือเขาโอ้โห ออกมาดีมากครับคลัง คลังพลาซ่าของโคราชออกมาห่วยก็ย้องกันแย่งอยู่ครับผมผู้ว่าโอ้ยซ้ำนี่ก็ออกมาท่าน
อื้อฮือ
วงมือแนวเบอร์เส้นทันครับเพิ่นว่าซั่น
น่ะ
ของเพิ่นเขาออกมาทั้งสามหน้ากระดาษเจ้าของออกมาสามบรรทัดว่าซั่น <laughs> ผู้ว่าไม่ยอมให้เปิดครับผม
อือฮึ
จนกระทั่งไปแก้ระเบียบมาตรการใหม่นะครับจึงเปิดได้ ท่านผู้ว่าชัยธวัฒน์เองก็ว่าในส่วนของประกาศฉบับที่ห้านั้นจากการลงพื้นที่พบว่าพี่น้องป้องปายบางส่วนนี้ละเลยครับตั้งอยู่ในความประมาทครับ
อืม
โดยไม่สวมหน้ากากเมื่อออกจากบ้านซึ่งก็มีความเสี่ยงอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆจริงๆแล้วนะครับ การใส่หน้ากากผ้านี่ครับ มันป้องกันไม่ได้นะ
ป้องกันเชื้อไม่ได้
ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้ครับแต่ มันป้องกันการแพร่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราไอจามนี่มันจะติดอยู่ที่ผ้าครับนะฮะ
ผ้าทั้งนั้นครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อโควิด สิบเก้า จากคนอื่นนี่มันเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวแผ่นรองเหมือนกับตัว
อืม
เอ็น เก้าสิบห้า ไม่เหมือนกับตัวผ้า
ครับ
หน้ากากอนามัยที่เรียกว่าป้องกันมีที่มีน้ำยาครับผมแต่ว่ามันป้องกันเชื้อโรคได้แต่ว่าที่สำคัญคือมันป้องกันการแพร่ระบาดครับ
ที่มีน้ำยาใช่ไหมครับ ครับ อือฮึ
ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ดังนั้นก็เพื่อให้ทุกฝ่ายนะครับเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการใส่หน้ากากและก็เป็นการป้องกันนี่ท่านผู้ว่าพูดถูกที่นี่ครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อนะครับจึงได้ออกประกาศบังคับให้ทุกคนครับในพื้นที่ต้องสวมหน้ากากครับหากมีการฝ่าฝืนมีโทษปรับหนักครับไม่เกิน สองหมื่นบาทจึงขอให้ช่วยกันนี่ต้องขอบคุณรายการนพพรคุยข่าวนะขนาดอยู่ที่อุบลนะครับยังช่วยประกาศให้นะสื่อที่กาฬสินธุ์ก็ช่วยประกาศด้วยดูซิเขาอยู่อุบลเขายังอุตส่าห์ประกาศให้นะครับ
อืม อืม
และตัวกาฬสินธุ์แท้ๆนี่ไม่ประกาศมันดูกระไรอยู่นะช่วย พี อาร์ ให้แก่พี่น้องป้องปายครับให้ร่วมมือด้วยอย่างไรก็ตามแม้ว่าโทษจะปรับจะสูงแต่เพียงแค่ท่านหยิบหน้ากากมาใส่ท่านก็ไม่มีความผิดแล้วนะครับเห่
ใช
มือนหมวกกันน็อกนะครับผม
อือฮึ
หมวกกันน็อกเพียงแค่ท่านสวมใส่หมวกกันน็อกก็ไม่มีความผิดแล้วนะครับ ใบขับขี่นะครับเพียงแค่ท่านพกใส่กระเป๋าก็ไม่มีความผิดแล้วนะครับ
อืม
มาว่าโอ้ยตำรวจจอทีมาหาจ้องแต่จะจับพี่น้องประชาชนเอาไปหาจับผู้ร้ายบ่ดีกว่าบ่เหอหั่นมาจอดอยู่ตามข้างทางบังเสาไฟฟ้าอยู่อยู่พระปนันว่าหั่นถ้าจับแต่ว่าบ่ใส่หมวกกันน็อกบ่พกใบขับขี่ว่าหั่นงานดีกว่านี้บ่มีนะบ่เหอว่าซั่นนะครับนี่บางคนว่าอย่างนั้น
เออ ครับ เขาก็ทำหน้าที่เขานะครับ
ความจริงเราก็เพียงแค่เราพกบัตรนะครับ
<chuckles> เรา เราก็ทำหน้าที่ของเรานะครับ
เออเราพกบัตรไปสวมหมวกกันน็อกไปก็จบแล้วนะครับไปต่อใบอนุญาตไปต่อใบขับขี่นะครับทำพรกก็จบแล้วนะครับอย่ามีให้อย่าให้มีช่องโหว่พูดง่ายๆครับถามหาอย่างกับมีเบิร์ดนะครับเออแค่นี้เองครับ
อืมอืม ครับ อืม ใช่ ถ้ามีแล้วนะครับ ถ้ามีแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โฮ นะครับ ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเลยนะเพราะว่าเราไม่มีความผิด
อืมครับ ครับ
นะครับ ทำให้ถูกต้องก็จบแล้วนะครับ
เจ้าของผิดมาแล้วหาโบยนะว่าให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับความผิดของเจ้าของแล้วแน่บ่เห็นโทษผู้อื่นน่ะเบ้ยครับผู้ผู้นั้นคือบ่จับแน่ล่ะผู้นั้นว่าซั่นนะครับคือจับแต่ข่อยหั่นว่าอีกโอ้ยบ่ละมึนเด้มึนแทนเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าซั่น
อื้อฮื อ โทษผู้นั้นผู้นี้ อืม นั่น <chuckles> เนี่ย ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ <chuckles>
เบ้ยตำรวจฟังอยู่โอ้ยนพพรเจ้าคือเว้าดีแท้
เออถูกใจแท้เว้าถูกใจแท้
ถ้าอยู่ใกล้ๆสิหอมแก้มนี่กอดว่าดึงคอมาหอมแก้มได้นี่ว่าซั่นโอ้ยเว้าถูกใจหลายว่าซั่นหลายคนมีแต่ด่าเจ้าหน้าที่มีเจ้าหั่นล่ะญ้องเจ้าหน้าที่ว่าซั่น <laughs> เออ
อา ได้โอกาสเลยนะ <chuckles>
เอาไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โครงการพิเศษที่นี่ครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ก็ตรงไปเจริญทรัพย์โครงการพิเศษนะครับซึ่งเขาก็มีด้วยกันสามโครงการนะฮะโครงการแรกก็เป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาสองชั้นสไตล์โมเดิร์นอยู่ตรงข้ามกับบ้านของประธานหอการค้านิมิตสิทธิไตรครับซอยชยางกูลสี่สิบสองหรือว่าซอยอุบลมอเตอร์ไบค์ครับนี่เป็นโครงการแรกนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาหน้ากว้างสี่เมตรลึกเข้าไป สิบห้าจุดห้า และก็ก่อสร้างด้วยวัสดุก่อสร้างที่เพียบพร้อมเลยครับทั้ง
อือฮึ
เอส ซี จี และก็สุขภัณฑ์อย่างดีเลยครับท่านเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้แล้วก็โครงการที่สองนี่ครับกับโครงการที่สามจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันเลยครับแต่ว่าโครงการที่สองนี่จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองและก็จะก่อสร้างเพียงแค่ห้าหลังและก็ความต่างอยู่ตรงที่ว่าพื้นที่ใช้สอยจะเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรครับและก็แน่นอนเมื่อพื้นที่ใช้สอยเล็กลงนะฮะเล็กราคาก็ย่อมเยาครับย่อมเยากว่าส่วนโครงการที่สามนี้พื้นที่ใช้สอยนี่กว้างมากนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรแต่ว่าความสวยงามเหมือนกันครับตัวอาคารเท่าอาคารรูปแบบเหมือนกันแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยต่างกันนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันแล้วก็จอดรถได้สองคันคู่เหมือนสองคันเหมือนกันนะครับเหมาะมากกับคนที่ต้องการเริ่มมีบ้านหลังแรกหรือคนที่ทำงานมาแล้วก็เกษียณอายุราชการนะครับอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเราอยากอยู่อมะไอแมะนะครับเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำหมดแล้วอยู่กันเพียงแค่สองตายายอยากอยู่บ้านชั้นเดียวนี่มันดูแลง่ายครับและเขาออกแบบเป็นอารยสถาปัตย์นะครับเข้าออกก็สะดวกสบายครับเข้าไปดูได้เลยนะครับข้างโรงแรม A plus ซอยโลตัสครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยนี่กว้างครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรติดต่อสอบถามหาคุณสุนันท์ครับกับหมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด เจริญทรัพย์โครงการพิเศษครับ
ครับ เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากได้เครื่องกรองน้ำ ที่ One Stop Service นะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับ มีเครื่องโคเวแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปกรอกน้ำเข้าตู้เย็นนะครับไม่ต้องอ่าต้มน้ำเมื่ออยากกินน้ำร้อนนะครับโคเวมีให้หมดนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับไปชมได้เลยนะครับที่ สำนักงานโคเวอุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินชำราบเลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับผ่อนสบายๆหรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับไปชมได้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับอย่าอย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนเรโดแนะนำมานะครับคุณก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือโทรศัพท์มาหาเราก่อนนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับ ก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ซึ่งตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่ภาษาการตลาดเขาเรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max ครับ สองพันยี่สิบ แต่ว่าภาษานักเลงรถนี่เขาเรียกว่าเป็น Major Change ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่หมดจดเลยครับหนึ่งคือเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ ตัว สามจุดศูนย์ นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ถือว่าสูงมากนะครับ และก็ตัว torque แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในรอบต่ำด้วย ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าเป็น Gen สอง Gen ตัวนี้หมายถึง Generation ที่สอง นะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในรอบต่ำเช่นเดียวกัน มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีด นะครับ นี่ผมเองครับเพิ่งไปทดลองมานะครับ ไปขับรถกระบะ หก สปีด ครับโอ
อืม้
ต้องจูปากเลยครับผม
ครับ
ลำพังของรถผมที่ขับอยู่ทุกวันนี้ก็เพียงแค่เกียร์ออโต้ หก สปีดนะ อันนี้เขา
อืม
เอ่อ ห้า สี่ สปีด ครับ ตัวนี้ ถ้าเผื่อเกียร์ธรรมดานี่ส่วนใหญ่ก็ ห้า
ห้า
ห้า ตอนนี้เขาเป็น หก สปีด ครับ
ครับ
ก็คือเกียร์เดินหน้านี่ ห้า ห้า เกียร์ แล้วก็เกียร์ถอยหลังอีกหนึ่งเกียร์เป็นหกเกียร์
อืม
แต่ว่าธรรมดานี้เขาจะเป็นเดินหน้าสี่ ถอยหลังหนึ่งใช่ไหมเป็นห้า
ครับ
อันนี้ก็คือเรียกว่าถ้าเผื่อวิ่งทางไกลนี่วิ่งเกียร์ห้าเนี่ยโอ้ยครับ มาตีนปลายจัดเลยครับผม
น่า
อันนี้สุดยอดจริงๆ ข้างนอกนี่หล่อล่ำครับ นี่คือเครื่องยนต์บล็อกใหม่ แล้วก็ภายนอกนี่หล่อล่ำกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันนะครับ แล้วก็ออกแบบได้หล่อล่ำล้ำยุคอย่างกับณเดชน์ แต่พอไปดูข้างในครับ ห้องโดยสารกว้างขึ้นแล้วก็สวยราวนางฟ้ายิ่งกว่ายาย่าครับ สวยจริงๆ ดูแล้วบอกว่าเป็นรถกระบะนี่ โอ้ ถ้าเผื่อบอกว่า สิบ ปีก่อนนี้รถกระบะด้วยกัน เอ้ย หาตัวกันมาทัน อันนี้มันรถ เอส ยู วี ชัดๆ นี่ อันนี้รถเก๋งซีดาน
อืม
ดูโดยเฉพาะตัวคันเกียร์นะครับ บอกว่ารถคันเกียร์รถกระบะ เอ้ย หาตัวมาทัน
อืม
นี่สิโผดแถว นี่สิงามตายมันแถวมาทัน นี่ท่านต้องไปดูเอง คุณนพรขี้โม้ไปดูเองเลยครับผม ไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสาน ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับนะฮะ แวะเวียนไปใช้บริการได้ครับ
ครับ
ทางด้าน Isuzu D-Max ครับ อ่ะทีนี้เราก็มา มาถึงในส่วนของทางด้านการ